นะ
ก็สกอร์หนึ่งเลยมันใช่เรื่องซี่หัวมาเล่นกันที
อ่าผมผมผมแลอยู่ผมดุดกามาเลยก็ซองแต่ว่าผมผมติ๊กไว้พี่น้องใช่ไหมเพราะว่าเขาถามว่าจะพี่น้องถามมาก็คือว่าคุณลักษณะสมบัติสีหัว
ครับ อืม สี
มันแบบผือสีอะไรมั่งแต่ว่าอับดอนอะไรก็ดีที่สุดครับครับอ่าได้ช่วยเลยครับ
ใช่ กับเรื่องซี่หัวนี่พี่น้องครับอ่าสัตว์ที่ว่าอับดอนนะในเรื่องในเรื่องสีเนาะ
ครับสีสี
อ่าไอเรื่องอ้วนเรื่องพวกเรามาเล่นกันเลยเลย
อ่าใช่
ปีต่างเป็นแต่เรื่องสีนี่พี่น้องครับสีที่อับดอนที่สุดนี่ก็คืออันไบดอนะก็คือสีขาว
พี่น้องอ่า สีขาวสีขาวอ่า
อ่าราคาจริงๆเมื่อชาติว่าถามคนที่เอาหัวกุดบันเขาว่าสีขาวนี่จะแพง
อืม
แพงกว่าตัวอื่นแพงกว่าสีดำสองถึงสามพัน
อืม อืม
แค่ปกแค่ปกสีนี่คือสองพัน
แสดงว่าคนขายนี่รู้
อ่าคนขายนี่รู้ อ่าแล้วก็คนซื้อก็ก็รู้
คนคนใส่ไก่ก็รู้พอบุกบุบุกมาที่ว่าชิงแย่งแย่งสีขาวกัน
ใช่ นี่ถ้าเนื้อปกติสีดำสมมติว่าตัวสองเบิร์ดมันใหญ่แต่พอเป็นสีขาวนี่เขากลาสื่อสองเบิร์ดสองสองเบิร์ดสาม
อืม อ่าพอก็รู้ว่ามันอับดอนล่ะ
อ่าใช่
อืมใช่
คือถ้าเป็นรถรู้เป็นของรถสปอร์ตต่างประเทศนี่เคมานี่เพื่อนเลย
อืม อืม
เพื่อนขึ้นชีพตรงประดังมาชาติบางอย่าง
ร้อยแล้วก็รู้วันนี้นะอืม
อ่าของเราก็ร้อย
ชิงไว้ก่อน
อ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นแพงเรือไปสองถึงสามพันพี่น้องครับ
ใช่ แล้วก็พี่น้องยังชิงกันเลยยังเอาเลยอืมครับ
อย่างจริง นั่นสัตว์เตียบดอนพี่น้องเรียนตามลำดับเลยที่หนึ่งมันจะก็คือสีขาว
สีขาวสีขาวอืม
แต่ข้าวนี่ไม่ใช่ว่าให้ข้าวเหมือนกระดาษเลยไม่ใช่นะข้าวปลาเช้า
อ่าใช่ ปั๊ม
หัวแต่ก็ว่าหัวข้าว
อืม ถึงเนี้ยเนี่ยแต่เอาไฮเตอร์มาลากคนไม่ก้าวลาไม่ได้ หัวขาวเลยนะ
เป็นตัวไอ้แดงบางไอ้โดดบางอะไรยังไปเลย
อ่า ใช่ใช่
นี่เหมือนกันแหละหัวข้าวนี่พี่น้องครับก็คือข้าวปลาซาหัวนะ
อืมครับ เออเข้าใจนะข้าวหัวอืม
อ่า ไม่ใช่ว่าข้าวปลีดมันก็เสือจุบวันนี้ไม่ใช่
<laughs> อืมใช่
สองทัดลงมาอัสฟรอนะออกเหลืองพี่
ออกเรื่องออกเรื่อง
อ่า
ออกเรื่องนี่ภาษาอูเขาเรียกว่าเขาเรียกไงเรียกว่า
เรื่องว่า อะไรไอ้โดดมาอะไรนะ
โดดอ่ะ
อ๋อเรื่องอะไร
ออกเรื่องนี่
เอ๊ะ
ไอ้แดงเหรอ
ไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกกันไอ้แดงนี่ไม่ใช่แดงอยู่หลังเรื่อง
ไม่ ไม่ได้ฟังเลยเออออกเรื่อง
เรื่องนี่ ยังบางมาพี่น้องเสียนหัวในนั้นบางอย่าง
จ่ายทั้งพี่น้องแนวว่าเสี้ยนหัวรู้จักไอ้หัวสีเหลืองนี่แนะนำมาก็ได้นะครับ
เออ อืม เออมันออก
เขาเรียกอะไรเป็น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 ภาษาหัวเขาเรียกสีอะไร
คนกลางเรื่องเลย
อ่า
อ่านี่คืออับดอนโรงลงมาจากสีขาว
กับบัตโรคือมีมีดุกด่างมีโนดมีเออ
เรียกไม่ถูกเหมือนกันผม
เออถึงมีเรื่องนี่มันจะออกอืมแต่ว่าโรคมันนะนะคอยว่ากันนะ
อ่าลองลงมา ซึ่งลำดับที่สามนี่ก็คืออัฟรอนั่นคือออกสีเทาบางอย่าง
เท่านี้น่าจะเป็นดุกด่างใช่ไหม
อ่าสีน้ำตาลออกดำดำ
ดุกด่างไหมคนเนี่ย
ไม่รู้ไอ้โดดมาหรือเขาเรียกอะไรล่ะ
อ่า พอโดนเราอ๋อเท่าเท่า
พอดีผมก็ไม่ถนัดห่วงใช่ก็มาที่นั่น
เอาสี สีขาวออกเท่านะ
อ่าประการที่สามรองลงมาสีน้ำตาลออกดำดำอ่า
สีน้ำอ่าสีน้ำตาลออกดำดำ
พี่น้องเรียกสีหัวไม่รู้เขาเรียกอะไรกัน
อ่าใช่คือตั้งพี่น้องแต่ฟังอยู่เลยอ่าเข้าใจรั่วร้วนบอกมันก็ได้
อ่า ครับ
เราจะได้เข้าใจจะได้
อ่า
บอกพี่น้องแต่ว่าก็ไม่ชักซี่หัวได้บอกกันมั้ง
อ่าอันนี้นี่ระดับที่สาม
ระดับที่สาม
รองลงมาที่อับดอนพี่น้องครับระดับที่สี่ต่ำลงมาก็คือสีแดงคำรอง
ครับ อืม แดงงัวนะมันจะแดงนู่นล่ะ
อ่าใช่แดงว่าเนี่ย
อืม
และที่ห้านี่ก็คือบัลเกาะนี่คือสีลายขาวปนดำ
ลายขาวปนดำ
ไอ้ลายเนี่ยนะวะเนาะ
อ่าอันนี้อันนี้คือคือเด่นมั้งลายขาวปนดำนี่
อ่าที่ห้า หกลังเพื่อนพี่น้องครับอัสเซาดาสีดำ
อืมสีดำ
เนี่ยพี่น้องสังเกตเลยโบเตียหัวกุนบ้านหัวดำกองแต่เม็ดบางใหญ่
อืมอืมไว้ได้นะ
พอถึงแล้วปั๊บออกสีดำไม่เอา
ไม่เอาอืม
คนที่กุรบันแต่พอเจอหัวดำก็จะไม่เอาคนก็ว่าเป็นตัวเลือกสุดท้าย
สุดท้ายผมหมดเลยจริงๆอ่ะสีดำได้
อ่ามันเนี่ยเพเพเองไอตัวสีดำ
อืม
ราคามันจะถูก
จะถูกอืม
งาราคามันจะถูก
อืม
นะเมื่อระบุนะกล่าวในกิตาบนะบิยาริมินันกอตีบเล่มที่เสนาที่สามร้อยสามสิบสี่
อืม
อ่าพี่น้องไปเลยได้
ใช่
นะฮิกมัตอะไรมั้งใช่ เทวาซีเล่านี่ที่มันอับดุลแตกต่างกันนี่
อ่า
ส่วนหนึ่งอุลามะว่ากีลาลิตะอับบุดี
อืม
ลิตะอับบุดก็คือเรื่องตาบุดเรื่องเราไม่สามารถจะรู้ฮิกมัตได้
อืม
บ่ไม่ค่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ทำตามเขาอย่างเดียว
ช่างตามอย่างเดียว
อ่าสองกีลาลิฮุสนินมังซอรบางคนว่าความสวยงามในเรื่อง อันที่เรามอง
มองมันอืม
สีมันสวยมองแล้วบายใจ
อ่า
อ่าวากีลาลิตีบิลละฮ์มีบางอุลามะว่าเนื้อมันจะดีว่า
อืม
หัวสีขาวเนื้อดีกว่าสีเหลือง
ดีกว่าสีเหลือง
อ่าสีเหลืองอ่าจะดีกว่าสีสีเทาสีน้ำตาล
อืม
สีเทาสีน้ำตาลดีกว่าสีแดง
อืม
สีแดงอ่าเนื้อจะดีกว่าสีอ่าสีลายขาวบนดำ
สีลายขาวบนดำ
สีลายขาวบนดำ
เนื้ออาจจะดีกว่าสีดำ
เนื้อจะดีกว่าสีดำ
อืม
ตีบิลละฮ์ นี่บางอุลามะให้
บางเวลาอาจจะ
ทัศนะที่
ครับ
ขัดแย้ง
อืม
อ่า เอาเตธาพันนีบางใจพี่น้องสงสัย สัตว์ตัวหนึ่งอ้วนพี่
อืม
แต่มันไปขัดแย้งกับเรื่องสี
อ่า
เช่นไอ้ตัวนั้นมันอ้วนสัตว์นั้นพี่น้องกับหัวตัวนั้นอ้วนแต่สีดำ
สีดำหมายถึงว่าสีนี่ดอกแอบทุดเลย
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าอ้วน
อ้วนพี่จับฉึก
อืม จับอืม
แต่อีกตัวมันใช่ค่อนข้างจะไม่พี่เพราะ
ที่เขาเลยที่เขาเลย
อ่าสีขาวหรือ
อืม
เอาไปปิดไหนพี่น้องครับ
ทั้งผมมันปองสีดำ
<laughs>
พอผมผมความรู้สึกผมมันอยากจะให้ตัวอ้วนน่ะ
ใช่แต่สีขาวมันได้สีอ่ะ
ในที่แต่เนื้อไม่ได้
แต่เนื้อมันมันครับมันไม่พี่มันกับตัวสีดำ
อ่าอ่า อืม
คำตอบเรื่องดังกล่าวพี่น้องครับต้องคำนึงเรื่องสัตว์อ้วน
อืม
สัตว์พี่บ้านเราว่าโอนจากคำนึงเรื่องสี
อืม
เพราะฉะนั้นสัตว์ตัวที่พี่ที่อ้วนนี่แต่สีดำก็จริงพี่น้องครับอับดอนดีเลิศกว่า
ครับ ครับ
สัตว์ ที่มันพร้อม
ผม
แต่มันจะพร้อมจนทำไม่ได้เลยเนาะ
อ่า
อ่าแต่เป็นสีขาว
แสดงว่าสีถ้าเอาจริงๆก็คือว่าสีนี่มารองจากคุณนะอ้วน
อ่าพี่อ้วนพร้อม
ผม พี่อ่า
อ่า
อ่าวิธีการเลือกงัวหนึ่งต้องไปเลือกตัวอ้วนตัวพี่ตัวสมบูรณ์แบบแบบเต็มร้อยก่อนอะไรกะสีมา
อ่านั่นแหละ อ่า อ่า
อืม
เหมือนดังในกีตาบเยเรมีดันคอเทปเล่มที่สี่หน้าที่สามร้อยสามสิบสี่
ครับ
บอกว่าวายุกัดดามุสซีมานูอาลัลเลานี้ต้องคำนึงเรื่องอ้วนพี่นี้เอาไว้ก่อนจากเล่านี้ก่อนจากเรื่องสี
ครับ อืม อืม
เมื่อเป็นเช่นนั้นอาฟาซามีนาต้นเซาดาอูสัตว์ที่มันอ้วนมันพี่ที่สีดำมันใหญ่
ครับ
อัฟดอลูมิมไบดอฮาซีลาเต
อืม
ดีเลิศกว่าสัตว์สีขาวก็จริงแต่มันพบว่า
สีขาว แต่ผมว่าอืม
อ่านะ
อ่า
เสร็จวามาจามาอาซีฟาไตนี้อัฟดอลูมิมมาจามาอาซีฟาตาวาฮิดะ
อืม
เอ่อสัตว์ที่มีสองคุณลักษณะ
ครับ
จะอับดอนกว่าสัตว์ที่มีคุณลักษณะเดียว
อืม
อ่าในสองคุณลักษณะละใหญ่
คือต่างต่างอ้วนต่างต่างขาวอะนะ
อ่าต่างอ้วนต่างขาว
ครับ
ไอ้ตัวนึงมัน
อืม
อ้วนแต่ไม่ขาว
อ้วนแต่ไม่ขาว
ขาวแต่ไม่อ้วน
ขาวแต่ไม่อ้วน
อ่ามีสองคุณลักษณะสมมติว่า อับดอนว่าสิ่งที่มีคุณลักษณะเดียว
สีขาว อืม ใช่
อ่า
คือต่างสีต่าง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 อ้วนอะไรได้
น่า
อืมไม่งั้นแต่แต่สีอย่างเดียวอ้วนไม่ได้
อ่าวัลไบดออัสซามีนะสีขาว
อืม อืม
เลยกับพี่อ้วน
พี่อ้วน
อิซากานัตซาการอนเมื่อได้เป็นตัวผู้ อับดอลูมุตลากอนอันนี้ได้เชื่อมเลยพี่น้องกับอับดอนไม่มีตัวไหนมาเทียบเคียงได้
อืม ได้ใช่ไหมเลย อืม
สีขาว
อืม
อ้วนพี่
อืม
ได้เป็นตัวผู้
ตัวโพ
นี่คือสุดยอดได้สร้างคุณลักษณะนี้สรุป สีขาว
สีขาวอ้วนพี่
อ้วนพี่เป็นตัวผู้ไม่ใช่เมียนะ
เดี๋ยวโพ อ่านอันดับอันดับหนึ่งเลยนั่น
อ่านี่ก็คืออับดอลูมุตลากอนนะประเสริฐดีเลิศ
อืม
ทั้งหมดไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นพี่น้องครับอ่านั่นคือเฉพาะเรื่อง
อืม คุณ
สี
สี
อ่าในการคัดเลือกสีนะในการหาสัตว์ทำกุรบาน
แล้ว บอกอะไรถึงบอกบอกว่าไอ้ไอ้สีขาวอ้วนพี่แล้วก็โพแล้วถ้าเป็นเมียแล้วบอก สามารถเอามาทำได้ไหม
อ่าเมียกับสัตว์เมียพี่น้องกับสามารถทำกุรบานได้แต่มันไม่อับดอนท่ากับสัตว์ผู้
อืม อืมปกติก็คือ
อย่างกันล่ะนะเดี๋ยวพี่น้องอีหยาสัตว์ตัวเมีย
อ่า
อ่ะสัตว์ตัวเมียทำกุรบานได้กันเลยเป็นบาชันไม่ว่าเล่นใครก็ทำ
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าไม่ไม่เคยมีใครทำ
ใช่
สมมติว่าแกเลี้ยงงัวไว้ตัวนึงเมีย เอ๊ะฉันว่าทำกุบันนั่นอยากทำว่าทำได้ไหมไม่ปักเซอร์นะ
ได้
อ่าแต่ก็เมียก็ทำได้แต่ว่าอับดอนโป
แต่ไม่ไม่อับดอน น่าตัวผู้อับดอนว่า
อับดอนโปอ๋อ อ่าครับ